สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่ดาจะพาเพื่อนๆมาดูอาหมวยเล็กอาหมวยใหญ่ของพี่ดานะคะ ว่าเขา ตื่นหรือยังไม่ตื่นก็ต้องปลุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ได้เวลา ที่เขาจะต้อง ออกมากินมาอะไรมาใช้ชีวิตปกติ เหมือนพวกเราแล้วค่ะ เขาจำศีลมาทั้งหมดเพื่อนๆคะเขาจำศีลมาทั้งหมด สวัสดีค่ะ ใครเอ่ยเข้ามาเดี๋ยวพี่ดาขอปรับขากล้องหน่อยนะคะ จะพามา ปลุกเต่าค่ะ ให้ ออกจากอาการจำศีลนะคะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้ เขาอยู่ในสภาพไหน ตอนนี้อากาศที่เยอรมันนีใช้ได้แล้วค่ะ ร้อนวันนี้ร้อนแล้วค่ะพี่ดาออกกำลังกายไม่ทันกับเพื่อนๆมัวแต่ แวบนู่นแวบนี่ก็เลยไม่ทันมาดูกันนะคะเพื่อนๆพี่ดาจะให้ดูนะคะ ปกติเขาอยู่ในหลุมแล้วค่ะอยู่ในหลุมที่ลึกเอ่อประมาณหนึ่งแล้วเขาไม่ยอมขึ้นมาพี่พี่ดากลัวว่าเขาจะตายพี่ดาก็เลยไปปลุกเขาแล้วทีนี้มันก็ยังไม่ถึงเวลาเท่าไหร่เนาะ อ่า ตอนนี้พี่ดาก็จะปลุกเขาแล้วล่ะค่ะมาอาบน้ำให้เขานะคะอาบน้ำให้น้องเต่าแล้วพร้อมกับมีกระดาษด้วยค่ะน้ำที่พี่ดาจะอาบให้เขาจะเป็นน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเต่าเป็นเต่ารูปปั้นเขานะคะเพื่อนๆอาเฮียเสาะแสวงหามาให้พี่ดาแต่ก่อนอื่นจะอาบน้ำให้น้องเต่าก็ขอย้อมใจสักนิดนะคะตอนนี้เขาตื่นแล้วค่ะเมื่อวานเขากินอาหารหน่อยนึงแล้ว วันนี้ออกกำลังกายไม่ทันค่ะเพื่อนๆเนี่ยพี่ดาก็เตรียมน้ำมาให้เขาอาบแล้วนะคะเป็นน้ำอุ่นค่ะ อาบน้ำให้เต่า มาใครจะมาก่อนโอ้โห ใครมาก่อนดี มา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  มามามานี่ค่ะเพื่อนๆเบาหวงเลยอันนี้คืออาหมวยใหญ่นะคะอาหมวยใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นเต่าที่ว่าชอบกินนะคะยังง่วงๆอยู่เลยแต่ว่าต้องอาบน้ำให้เขาแล้วค่ะมาเอามามันจะอาบน้ำให้ อืม นะ ถึงเวลาตื่นนะเอาลงลงไปในน้ำเลย อ่ะเพื่อนๆดูนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ อ่ะลงไปลงไปล้างหน้าล้างตาล้างหน้าล้างตาโอ้โห ล้างหน้าล้างตาลูก อ่ะลงไปดึกน้ำเอาไปว่ายน้ำหน่อยเอาว่ายน้ำอ่ะให้ให้เขาลงไปว่ายน้ำค่ะเพื่อนๆอ๋อล้างหน้าล้างตาเพื่อนๆสิคะ ไม่รู้ว่าพี่ดาทำถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่าคงไม่ผิดนะคะ โอ้ยตอนนี้โอ้โหสะอาดล้างล้างนะไหนมาดูจิเงียบมามาอ่ะเอาลงไปว่ายหน่อย อ่ะเอียงให้นิดนึงเอียงให้นิดนึงเนี่ยเพื่อนๆให้เขาว่ายนิดนึงหายใจออกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอออ่ะ อ่ะอ่ะโอ้สะอาดแล้วเนี่ยสะอาดแล้วค่ะ อืม ล้างหน้าหน่อยนะหนูนะโอ้ยปากนี่เปื้อนเชีย อือหือตอนนี้ก็สะอาดสวยงามแล้วเนี่ยมาม่าล้างให้ละนะ อ่ะ อ่ะ อ่ะไหนมาดูเขาไม่ให้หงายท้องใช่ไหมมาล้างขาสิอุ้ย ไม่ให้หงายมากนะอาหมวยเอ้ยตอนนี้งามแล้วลูกงามแล้วเนี่ย นะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อ่ะ อ่า ชอบไหมลูก หายใจไม่ออกเออหายใจไม่ออกอ่ะทีนี้ก็ ซับด้วยกระดาษนะคะนี้พี่ดาก็จะซับด้วยกระดาษค่ะ กระดาษให้เขาอ่าเช็ดให้เขาหน่อยนึงอ่าให้ลูกให้ให้โชคให้ลาภนะลูกนะอาหมวยใหญ่อันนี้คืออาหมวยใหญ่นะเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ดานะคะมีสองตัวค่ะมีสองตัวตอนนี้อาบให้ก่อนตัวหนึ่งเอาเช็ดหน้าก่อนลูกเช็ดหน้าก่อนเพราะเขาจะอยู่ใต้ดินค่ะเพื่อนๆอยู่ใต้ดินเอ่อตั้งแต่เดือนเก้ามาจนถึงเดือนเนี้ยเมษาเพื่อนๆหลายเดือนมากอยู่ใต้ดินหิมะตกติดลบปกติแล้วชาวเยอรมันเนี่ย ไม่เห็นหน้าพี่ดาเนาะอ่ะขยับหน่อยปกติชาวเยอรมันบอกว่าถ้าติดลบเมื่อไหร่ไม่ได้นะไม่งั้นเต่าจะจะตายเนี่ย ก็เลย ก็เลยเออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหอย่า อ่ะอ่ะอ่ะไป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  เอาไปไปน้ำแห้งหมดแล้วเดี๋ยวมัมมี่จะไปตามเติมน้ำให้ใหม่อ่ะล้างล้างอันนี้ก่อน อ่ะ นี่ค่ะงั้นเอาน้ำนี่แหละ เอาน้ำนี่ก็ได้เนาะน้ำอุ่น เอาน้ำอุ่นเอาวางไว้เขาไม่รู้เขากินน้ำยังไงพี่ดาก็ไม่เคยรู้นะคะตอนนี้อาหมวยอาหมวยอาหมวยใหญ่เรียบร้อยค่ะสะอาดแล้วนะคะเพื่อนๆสะอาดแล้วเมื่อกี้พี่ดาเช็ดตัวให้เขาแล้วนะคะ อ่ะเอาไปไปอยู่ที่เก่าอาบน้ำแล้วอันที่อาหมวยคิวอาหมวยเล็กนี่ค่ะเพื่อนๆอาหมวยเล็กมาแล้วอาหมวยเล็กนะคะ ดูสิคะ <laughs> ตัวตัวเล็กน่ารักจุ๋มกระจิ๋มค่ะเพื่อนๆตัวเนี้ย เขาจะอะไรล่ะ เขาจะไม่ค่อยจะเอ่อไม่ค่อยจะดื้อนะคะคือเรียบร้อยค่ะจะโดนพี่สาวแกล้งประจำ อาบน้ำให้แล้วอาบน้ำให้นะคะเพื่อนๆอาบน้ำให้เขา อืมเห็นไหมคะ อาบน้ำเอาให้เขาไปไหว้สักนิดนึงเอาไหว้หน่อยนึงเผื่อกินน้ำอืมอืม อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะล้างหน้าล้างหน้าน้ำอุ่น น้ำอุ่นจะได้สบายตัว <laughs> อาบน้ำให้เต่าค่ะเพื่อนๆโห มีเลขแล้วค่ะเพื่อนๆดูสิคะมีเลขอะไรดูดีๆนะคะเพื่อนๆตรงเนี้ย อาหมวยเลขให้อาหมวยเลขให้เลขแล้วค่ะ อยู่ใต้ดินมาตั้งแต่เดือนเก้าค่ะเพื่อนๆเดือนเก้ามาจนถึงเนี่ย อันนี้ก็เดือนสี่แล้วเดือนสี่จนจะสิ้นเดือนแล้วสมควรจะตื่นได้แล้วเนาะ พี่ดาก็ เห็นว่าสมควรจะต้อง ล้างตัวอาบน้ำให้เขาแล้วค่ะเพื่อนๆนะอาหมวยนะเอาว่ายน้ำที่ลูกว่ายน้ำที่ อ่าว่ายน้ำว่ายน้ำเอาว่ายน้ำสักหน่อยนะ อ่า นะนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เต่าของพี่ดาอ่ะเรียบร้อยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเดี๋ยวหนาว อ่ะทีนี้มาม่าก็จะเช็ดตัวให้นะเช็ดตัวให้โอเค ทีแรกคิดว่าเขาจะไม่รอดค่ะเพื่อนๆกลัวกลัวเพราะว่าชาวเยอรมันก็บอกว่าห้ามติดลบนะห้ามติดลบ พอดีเออเขาบอกว่าเต่ามันจะถ้าเธอซื้อตู้เย็นมาใส่ไว้ อ่าจะต้องอุณหภูมิหกองศานะจะต้องได้สูงกว่านั้นไม่ได้เพราะเต่ามันจะต้องจำศีลนะคะแล้วก็ เขาจะไม่กินแล้วก็อะไรล่ะ พอดีพี่ดาก็ไม่มีตู้เย็นสำหรับเต่ามันต้องซื้อตู้เย็นเฉพาะนะคะเพื่อนๆแล้วก็อะไรล่ะ โอ้ยอย่าร้องเต่าร้องค่ะเพื่อนๆโอ้มามาไม่มาไม่ไม่ไม่เช็ดหน้าใช่ไหมไม่ชอบใช่ไหมโอเคไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอ่ะไปเอาทีนี้ทีนี้ก็ อ่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยดูนะเอาไปอยู่กับพี่สาว นี่นะคะ อ่ะไปอยู่กับพี่อ่าแล้วก็ไปคลุกดินต่อนะไปคลุกดินต่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาผักมาให้เขากินนะเพื่อนๆ เอาผักมาให้เขากินสักหน่อยสลัดพี่ดาก็ปลูกไว้แถวนี้แล้วค่ะ สลัดจากอันนี้ก็คือสลัดจากปีที่แล้วนะคะอ่ะเอากินสรุปอ่ะ กินเสร็จแล้วก็เนี่ย นะโอเค อ่ะกินซะ กินซะ อ่ะแบ่งกัน อันนี้เหี่ยวไม่ต้องเอา อันนี้เนาะ โอเค อ่ะ นี่แหละค่ะ จะห่มผ้าอีกนิดก็ได้แต่ดินไม่ต้องคลุกแล้วเนาะ โอเค นี่แหละค่ะเพื่อนๆเต่าของพี่ดา ก็เดี๋ยวจะไปละให้เขากิน เขากินแล้วพี่ดาก็จะต้องเตรียม เตรียมรดน้ำผักให้นิดนึง นะมามีไปแล้วนะอาหมวยกินซะโอ้เริ่มจะกินแล้วก็เพื่อนๆดูสิคะเห็นไหม ตอนหนึ่งก็จะกินแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่ะ อ่ะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ กินละ เขาจะเริ่มกินนะคะเพื่อนๆเขาไม่กินมาตั้งหลายเดือนตั้งเออตั้งสี่ห้าหกเกือบหกเดือนค่ะเพื่อนๆนะเขาไม่กิน เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะคะพี่ดาเพิ่งอาบน้ำให้เต่าของพี่ดาเสร็จเรียบร้อยเขาเพิ่งเริ่มจะกินนะคะเพื่อนๆเพราะเขาเขาถือศีลเขาถือศีลอดมาตั้งเอ่อตั้งแต่เดือนเก้าค่ะเพื่อนๆอยู่ใต้ดินมาอุณหภูมิอุณหภูมิติดลบนะคะเขาก็ยังไม่ยังยังรอดซึ่งซึ่งอะไรล่ะ ชาวเยอรมันบอกว่าติดลบไม่ได้ไม่งั้นเขาจะตายกันเพื่อนๆพี่ดาดีใจมากแล้วเขาไม่ตายพี่ดารีบไปขุดแต่เช้าตรู่เลยค่ะเพื่อนๆหมายถึงว่ายังไม่ร้อนเต็มที่พี่ดาก็ไปขุดนะคะตอนนี้อันนี้คืออมวยใหญ่นะคะเพื่อนๆอมวยใหญ่นี่จะเป็นคนที่ชอบเอ่อชอบกินชอบเที่ยวอมวยเล็กนี่ก็จะค่อนข้างจะเอ่อมีโลกส่วนตัวเหมือนมามีนะคะโลกส่วนตัวแล้วหล่อนก็อะไรล่ะ หล่อนก็บางครั้งหล่อนก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะหล่อนก็ไม่ชอบกินชอบชอบอยู่ส่วนตัวไม่ชอบให้ใครมายุ่งนะคะ เออวันดีคืนดีนะเพื่อนๆหล่อนกับหมวยเล็กกำลังกินอยู่หมวยใหญ่วิ่งชนท้องท้องหงายชักกระเดวกระเดวเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เขาสองพี่น้องค่ะเป็นเพศเมียทั้งคู่นะคะเป็นเพศเมียทั้งคู่ แล้วก็ อยากจะหาเต่าเพศผู้มาให้เพื่อที่เขาจะไม่ได้หนีเที่ยวค่ะเพื่อนๆเอ่อรอรองบก่อนค่ะเพื่อนๆรองบก่อน เอ่อพอสักปีหน้าอาจจะหามาดูอุ้ยอาปากใหญ่เลยดีใจจังเลยค่ะเพื่อนๆโหยไม่ได้กินมาตั้งหกเดือนเธออยู่ใต้ดินเนาะ ตอนนี้มาสลัดตัวนี้ก็คือสลัดจากปีที่แล้วนะคะที่สลัดเนี่ยเป็นสลัดที่ว่ามันรอดตายเพื่อนๆไม่ตายหนาวแค่ไหนก็ไม่ตายเป็นน้ำแข็งก็ไม่ตายติดลบสิบก็ไม่ตายพี่ดาก็อันนู้นคือสวนสลัดพี่ดาที่แต้มใหม่ปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ทำตั้งแต่ไก่โฮเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าดูท่าทางจะรอดค่ะไม่ตายค่ะเหมือนกับอยู่เมืองไทยก็ตอนนี้แหละค่ะที่พอมีสวนกับเขาบ้างแล้วก็ได้รดน้ำผักได้ปลูกผักบ้างนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆพี่ดามาไลฟ์สั้นๆนะคะ ท้องฟ้าตอนนี้ คล้ายๆบ้านเราค่ะมีพระอาทิตย์กำลังจะ เริ่มสาดส่องแสงก่อนที่เขาจะตกนะคะ ก่อนตกก่อนไปทำงานดื่มเครื่องดื่มเพื่อดูแลสุขภาพสักนิดนึงเมื่อคืนพี่ดาไปไลฟ์ที่ ติ๊กต็อกคู่กับเพื่อนโหไปเต้นซุมบ้าเป็นเพื่อนโหแบบนี้เลยแหลกแหลกระบมไปทั่วตัวเลยออกกำลังกายเอ่อเมื่อวาน ตอนห้าโมงเย็นตอนสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นยังไม่หนำใจไปเล่นตอนอ่าประมาณห้าทุ่มครึ่งไปออกกำลังกายเต้นซุมบ้ากับเพื่อนมาโอ้โหร่วมครึ่งชั่วโมงกระเทือนหมดเลยตับไตไส้พุงเคลื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ก็นะ ว่าจะมาไลฟ์อีกหน่อยนึงมาซ้ำแผลเก่าให้มันแบบเลยแต่ทำไม่ได้เนาะเวลามันกระชั้นชิดไปเพราะว่าพี่ดาคิดว่าการที่เราจะรีดไขมันนะมันต้องรีดทุกส่วนดีกว่าก็คือทำลักษณะ cardio workout ไปเลยนะแล้วก็ทำเหมือนที่พี่ดาทำครั้งที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดาจะลองทำคนเดียวจัดคนเดียวคืนนี้นะคะเพื่อนๆเป็นยังไงพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะออกกำลังกายกับพี่ดา แต่อย่างอื่นนะคะตัวนี้ค่ะดูแลพี่ดาดูแลสุขภาพนะคะ โอเคเจอกันไลฟ์หน้านะคะพี่ดาขอตัวก่อนนะคะไปทำงานก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันนะคะ